สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้แม่เพ็ญกับคุณลุงก็อยู่บนเครื่องค่ะ บนเครื่องก็ไม่มีอะไรจะถ่ายแม่เพ็ญก็จะถ่ายรายการกินโชว์ค่ะ ถ่ายคุณลุงนิดเดียว เพราะว่าคุณลุงแกไม่สนใจแล้วค่ะ จะถ่ายอะไร ส่วนแม่เพ็ญก็จะถ่ายกินโชว์ค่ะ เพราะไม่มีอะไรจะให้ถ่ายเนาะ ก็ถ่ายแม่เพ็ญคนเดียว เดี๋ยวกินอาหารไปด้วยค่ะแม่เพ็ญก็จะไม่พูดอะไรในช่วงกินโชว์นะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมการกินโชว์ของแม่เพ็ญไปด้วย ส่วนที่ไหล่ก็จะเห็นว่าแม่เพ็ญยังปวดไหล่อยู่ค่ะ ยังติดพลาสเตอร์อยู่ค่ะ ติดเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ ไม่งั้นผิวมันจะเสีย คือแพ้พลาสเตอร์นะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ กินโชว์นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้ถ่ายอะไรบนเครื่องบิน ไม่มีอะไรจะถ่าย มีแต่หน้าคน จะถ่ายหน้าคนก็ไม่ได้ค่ะ สงวนลิขสิทธิ์นะคะ แต่แม่เพ็ญไม่สงวนนะคะ นั่งกินโชว์ให้เพื่อนๆชม อร่อยค่ะ ทักทายไปด้วย เพราะว่าแม่เพ็ญพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเสียงมันดัง คนเขาเงียบค่ะ เวลากิน ข้างหลังก็เงียบ ข้างหน้าก็เงียบ ส่วนข้างๆ ก็คือคุณลุงก็เงียบเหมือนกันค่ะ แม่เพ็ญก็จะกินอย่างเดียวค่ะ ไม่ให้อ้วนได้ยังไงคะเพื่อนๆ คุณลุงอ่ะแกทานนิดเดียวแม่เพ็ญน่ะกินหมดเลย เพราะว่าแม่เพ็ญน่ะกินอาหารอร่อยอะไรก็อร่อยขอให้เป็นอาหารที่กินได้ค่ะ รสชาติอร่อย คุณลุงบอกว่าใช้ได้ แต่สำหรับแม่เพ็ญแล้วอร่อยทุกอย่างค่ะ กินเอากินเอา อันไหนที่แกกินไม่หมดแม่เพ็ญก็อยากจะชิม <laughs> กินหมดเลยค่ะ เสียดายอาหาร อืม ทานอาหารเสร็จแล้วก็กินเค้กต่อค่ะ สองกล่องเลย เพราะว่าคุณลุงแกไม่เอาเค้กแกบอกว่ามันหวาน แกเป็นเบาหวานแกก็เลยไม่ ไม่กินค่ะ หวาน หวานมาก ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะลงค่ะ อีกไม่กี่นาทีก็ลงถึงพื้น เริ่มมองเห็นพื้นแล้ว อีกไม่นานนะคะ เพราะว่าเสียงหูอื้อแล้ว แล้วก็ประกาศแล้วประมาณห้านาที เดี๋ยวก็ถึงค่ะ ขึ้นด้วยกันก็ต้องลงด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อยู่เหนือฟ้าเลยค่ะ อยู่เหนือเมฆเลยค่ะ ตอนนี้ และกำลังจะลงแล้วค่ะ เริ่มมองเห็นดิน เห็นต้นไม้ เห็นแม่น้ำแล้วค่ะ บนท้องฟ้านี้ข้างบนเนี่ยมันจะสวยมากเลยค่ะ มันจะเหมือนน้ำเดือด มันจะเหมือนไอน้ำที่น้ำกำลังเดือดนะคะ สวยงามมากเลย หรือว่าเหมือนปุยนุ่น ไม่เป็นชอบถ่ายค่ะ นี่ก็ชั่วโมง ผ่านไปแล้วค่ะ ทั้งสี่ชั่วโมง และเครื่องบินก็จะลงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นประเทศนอร์เวย์ชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะ แม่เพ็ญก็ถ่ายเป็นช่วงๆนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกเอาไว้ค่ะ สวยงามมากแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงพื้นเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่เห็นไหมคะ ชัดขึ้นชัดขึ้น ป่าสนค่ะ ที่เห็นข้างล่างนั้นก็เป็นป่าสนแม่น้ำแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆ นอกเมืองกรุงออสโลค่ะ ที่สนามบินใกล้ๆสนามบินนะคะ
สวยงามมากค่ะ
แล้วคนก็จะย้ายมาใกล้สนามบินแล้วใกล้สนามบินนี้ก็จะเป็นเมืองที่เจริญกว่าเก่าค่ะ
เขาบอกว่าเตรียมลงพื้น จะถึงพื้นแล้วเขาว่าอย่างนั้น ลงด้วยกันค่ะใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ตอนนี้ก็ลงอย่างไวเลยค่ะ ถึงสนามบินแล้วค่ะตอนนี้ เห็นที่จอดรถที่สนามบิน อุ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วหนึ่งสองโอ้ยเสียว เสียวท้องเสียวท้องว้ายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยสองสามโอ้ยลงแล้วค่ะ ถึงพื้นแล้วโอ้ยถึงพื้นอย่างปลอดภัยกลับมานอร์เวย์อย่างปลอดภัยค่ะถึงนอร์เวย์เรียบร้อยแล้วค่ะ